เครื่องปรับอากาศ DAISENKO ก็ผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ทำแบรนด์ในประเทศไทยมา 16 ปีแล้ว ผลิตภัณฑ์เรามีหลากหลาย ใช้สำหรับในบ้านแล้วก็ใน สำนักงานที่ขนาดตั้งแต่ 9,000 BTU จนถึง 60,000 BTU เรามีหลากหลายโมเดล เราไล่ไปถึงที่นี่ก่อนเลยครับ ที่สี่ทิศทาง อันนี้สี่ทิศทางเนี่ยมันจะเหมาะกับไอเรื่องของที่มันใช้แบบว่าคนทุนน้อย แต่ต้องการความสวยงามและหรูหราตัวนี้ตอบโจทย์เลย มันจะมีตั้งแต่ 36,000 BTU ถึง 60,000 BTU ตัวนี้ตั้งแต่ 36,000 BTU ถึง 60,000 BTU มีไฟ 220 โวลต์ที่ 36,000 BTU ถึง 46,000 BTU แต่ตัวไอตรงนี้30,000 ไฟ 380 เนี่ยจะมีตั้งแต่ 40,000 BTU ถึง 60,000 BTU นี่สำหรับเขาเรียก Cassette Type นะหรือเป็นรุ่นแอร์สี่ทิศทางนะตรงนี้นี่มันจะตอบโจทย์จากห้องโถงห้องประชุมโรงเรียนโรงแรม หรืออะไรต่างๆ ที่ห้องอาหารที่สวยๆที่ต้องการที่จะ ตกแต่งให้สวยแล้วก็ทุนต่ำตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเป็นแอร์ติดผนัง ปัจจุบันเนี่ย เทรนด์ของแอร์ติดผนังเนี่ยมันมาแบบอินเวอร์เตอร์แต่ที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยเรา มีตั้งแต่ 9,000 BTU ถึง 25,000 BTU ตรงนี้นะไฟฟ้าเนี่ยมันจะ การประหยัดไฟฟ้าจะประหยัดกว่าเบอร์ 5 ถึง 30%ส่วนตรงนี้เนี่ยเรื่องของการ รับประกันคอมเพรสเซอร์เนี่ยรับประกัน 12 ปี ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆ รับประกันอยู่ที่ 3 ปีนะตัวนี้ก็หน้าตาสวยงามแล้วก็เงียบ แล้วก็เย็นนะฮะภายใต้เงื่อนไขเย็นประหยัดอากาศบริสุทธิ์ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของเป็นแอร์ของ ใน ระบบตั้งแขวน ตรงนี้ต้องมีตั้งแต่ 13,000 BTU ถึง 60,000 BTU ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะติดตั้งที่อบจ อบต โรงงานที่เขามีลายผลิตที่ต้องการความเย็นที่ต้อง รักษาความเย็น หรือว่าเรื่องของพวกโต๊ะสนุกก็ใช้ โรงแรมก็ใช้ห้องประชุมก็ใช้ หรือว่าไม่ว่าเป็นลักษณะของการเป็นการห้องเป็นการแสดงสินค้าเล็กๆก็ใช้ตรงนี้ภัตตาคารก็มีตามบ้านก็มีตามมันก็จะใช้ตาม ห้อง sitting room อะไรที่มีไซส์อาจจะใหญ่นิดนึงประมาณ 3-40 ตารางเมตร ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์หน้าตาก็สวยสวยงาม มันก็ สามารถที่จะเลือกได้ให้มันสวิงเป็นสวิงเกลียวรีโมทไร้สายมีสายมีหมดทุกอย่างเราก็สามารถที่จะตรงนี้ได้นะเราตรงนี้เราดีไซน์ขึ้นมาเพื่อตอบสนอง อันนี้ทนนะ บางคนนี่ใช้มาตั้งแต่เราขายตัวแรก ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่เลย เพราะอะไร เพราะเราใช้วัสดุเกรด A อย่างดี แล้วก็คงทน คอมเพรสเซอร์เราก็ใช้คอมเพรสเซอร์ SCI นะฮะมันก็ใช้ได้นานนานนานปีนะฮะ ตรงนี้ คอมเพรสเซอร์รับกัน 5 ปี ชิ้นส่วนอื่นๆรับกัน 1 ปีนะฮะตรงนี้เป็นตัวที่เรียกว่าตั้งได้แขวนได้และ ceiling type ในระบบอินเวอร์เตอร์ครับผม ต่อไปนี่เป็นเรื่องเป็นของ concealed duct concealed duct นี่เป็นแอร์เปลือยแอร์เปลือยเนี่ยเขาจะเอาไปขายในโรงแรมที่ซ่อนไว้ในฝ้า แล้วก็ไปทำ decorate เรื่องของไอ้ grille ต่างๆ เป็น grille ไม้สัก เป็น grille พลาสติก grille สเตนเลส grille อลูมิเนียมสุดแท้แต่ที่จะดีไซน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอติดตั้งแล้วเราจะไม่เห็นเครื่องแบบนี้ มันจะถูกซ่อนเข้าไปอยู่ในฝ้า แล้วมันก็จะมีลักษณะ Return Air Grille เนี่ยมันตรงนี้ Return Air Grille ก็มันก็จะสอดคล้องกันกับวัสดุของ Supply Air Grille ตัวนี้มีตั้งแต่ 12,000 BTU ถึง 60,000 BTU แล้วแต่เราจะเลือก มีลักษณะมีแบบ รีโมทมีสายและก็รีโมทไร้สายเป็นแบบดิจิตอลตัวเนี้ย คอมเพรสเซอร์จะรับประกันอยู่ 2 ปีนะซึ่งจุดเด่นๆรับประกันอยู่ปีหนึ่งนะฮะตัวนี้อันนี้ก็ตอบสนองต่อคนที่เขาดีไซน์พวก interior พวกอะไรต่างๆพวกนี้ตัวนี้เราก็ขายค่อนข้างดีสำหรับคนที่มีโปรเจกต์พวกโรงแรมใช่ป่ะเพราะโปรเจกต์โรงแรมเนี่ยละยี่ห้อไม่เกี่ยว แต่ตอบโจทย์ของการหนึ่งราคาต่ำสอง เรื่องของความคงทนตรงนี้ก็จะตอบโจทย์เขาเรียกรุ่น concealed duct หรือรุ่นคอยเปลือยครับผม ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของไอ้เป็นแอร์แบบเขาเรียกว่าอย่างนี้เรียกว่าแอร์ตู้ตั้ง นะภาษาฝรั่งเขาเรียกเป็นแอร์แบบ floor standing type ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ในเมืองไทยก็เรียกแอร์ตู้ ตัวนี้มีตั้งแต่ 33,000 BTU ถึง 60,000 BTU ตัวนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องของโต๊ะสนุก ห้องประชุมไอห้องจัดเลี้ยงภัตตาคาร หรืออะไรต่างๆ พวกนี้ที่เป็นพื้นที่ใหญ่นิดนึง แต่เรียกว่าไม่ต้องการที่จะไปเจาะนั่นเจาะนี่มันก็เอาไปวางวางกับพื้น แล้วเขาก็เดินสายแล้วก็ ทะลุด้านล่างไปเลย มันก็สามารถที่จะทำให้สวยงาม แล้วก็เย็นก็เย็นส่งถึง เพราะตรงนี้ส่งลมถึงประมาณ 12 เมตร นะตัวนี้ก็ไฟส่วนใหญ่ก็มันจะมีไฟ 220 โวลต์อยู่ที่ประมาณ 33,000 BTU กับ 40,000 BTU และนอกนั้นก็จะเป็นไฟ 380 โวลต์หมดเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เรื่องของเราหน้าตาที่เมื่อกี้นี้เห็นสี่ทิศทางหน้าตาตัวนี้สี่ทิศทางตัวนี้ ที่เราหงายขึ้นมาดูเพื่อให้ทางลูกค้าที่มาดูงานแสดงสินค้าจะได้เห็นว่าหน้าตาของไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไง มันสวยไหมมันสวยแบบสวยเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำของเมืองไทยหรือของโลกไหม เพราะว่าเราเนี่ยคัดสรร วัสดุในการผลิตแอร์ตัวนี้มาอย่างดี เพราะวัสดุที่เราใช้เป็นเกรด A หมด ดังนั้นเมื่อลูกค้า เราให้ความมั่นใจลูกค้าว่าเราใช้วัสดุอย่างดีเกรด A ดังนั้นสโลแกนเราถึงบอกว่า เย็นประหยัดอากาศบริสุทธิ์นี่คือ DAISENKO นะ DAISENKO ก็คือ แปลว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ผมวันนี้ก็ครอบคลุมทั้งหมด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ลูกค้าก็คงจะ มีโอกาสก็มาซื้อให้เรามาซื้อมาใช้กันนะส่วนวันนี้ก็ผมก็ขอบคุณเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ